แห่ยินดีทั้งประเทศคู่รักดังช่องเจ็ดควงแขนเข้าประตูวิวาห์แล้ว ก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีกับข้าวตูน พลพจน์และแฟนสาวน้ำผึ้ง ธนภัทรคู่รักจากละครพื้นบ้านช่องเจ็ดที่ได้ควงแขนกันเข้าประตูวิวาห์ไปเมื่อวันที่หนึ่งมิถุนาที่ผ่านมาท่ามกลางการแสดงความยินดีกับครอบครัวเพื่อนพี่น้องทั้งในและนอกวงการอย่างชื่นมื่นบรรยากาศในงานจัดขึ้นแบบเรียบง่ายสุดโรแมนติกซึ่งงานนี้เจ้าสาวก็ได้กล่าวความในใจสุดซึ้งด้วยว่าตราบใดที่ได้เป็นภรรยาของคุณก็จะมีความสัตย์ซื่อและซื่อสัตย์ให้กับคุณเสมอค่ะก็ต้องแสดงความยินดีด้วยนะคะในที่สุดคู่รักคนดังก็จูงแขนเข้าสู่ประตูวิวาห์ไปอีกคู่แล้วนะคะโดยพิธีนั้นก็จัดขึ้นอย่างเรียบง่ายและสวยงามขณะเดียวกันเจ้าสาวเองก็ให้คำมั่นสัญญากับเจ้าบ่าวอย่างสุดซึ้งที่จะรักและสัตย์ซื่อกับเจ้าบ่าวนั่นเองค่ะขอให้มีความสุขและรักกันไปตลอดมีลูกเต็มบ้านมีหลานเต็มเมืองค่ะ